สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ก็เลิกงามยามดีนะครับของลูกค้ากอล์ฟนะครับ คือพี่แอนนะครับก็มารับรถนะครับ Ford Ranger นะครับ XLT Auto ก็จะขออนุญาตสอบถามพี่แอนนิดนึงนะครับเกี่ยวกับว่าพี่แอนเจอก๊อฟได้ยังไงนะครับแล้วก็การบริการของก๊อฟเป็นยังไงนะครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
เอาเอาความเป็นจริงเลยนะพี่นะอ่าของก๊อฟไม่ไม่ต้องให้นั่นเลยครับ
ได้เลยค่ะ โอเคค่ะก็เออพอดีว่าแอนทำงานอยู่ใกล้ๆทางศูนย์ฟอร์ดที่คุณก๊อฟทำอยู่อะค่ะแล้วก็เออพอดีว่าอยากดูรถสักคันหนึ่งก็เลยแบบเออก็เลยแวะมาเพราะว่าเห็นศูนย์ศูนย์ฟอร์ดตรงเนี้ยเขาแบบว่ามีอะไรนะบริการดีก็เลยลองเข้ามาคุยดูทีเนี้ยพอเข้ามาก็เจอคุณก๊อฟใช่ไหมคะคุณก๊อฟก็แนะนำตัวสินค้าตัวรถเนี่ยค่อนข้างดีเลยค่ะแล้วก็อ่าเรื่องของการให้บริการก็ดีมากๆนะคะในเรื่องของการติดตามอ่าการแต่งการอะไรพวกเนี้ยก็ดีสุดๆเลยเหมือนกันนะคะค่ะ
ได้ครับ ก็ยังไงนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถ Ford นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมเดิมนะครับ หรือว่าตัว Next Gen นะครับ ก็สามารถติดต่อก๊อฟนะครับ ที่เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ก๊อฟขึ้นไว้ให้ได้นะครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็วันอาทิตย์เนาะมาส่งมอบลูกค้านะครับ ตอนเช้านะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ตัวรถนะครับก็เป็น Ford Ranger นะครับ XLT นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถนะครับตัวโฉมเดิมนะครับ ยังมีบางสีบางรุ่นนะ รุ่นท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกับได้นะครับ นี่อย่างคันนี้นะครับก็ ออโต้สีน้ำเงินนะครับ บอกว่าหายากหายากนะครับ จองมานะครับก็ก็ จัดให้ลูกค้านะครับ แล้วก็แต่งตามคอนเซปต์นะครับ ที่ลูกค้าต้องการได้นะครับ อ่าเดี๋ยวก็ให้ไปดูนะครับ พวกชุดแต่งพวกอย่างเงี้ยนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็เห็นแล้วนะครับ ก็จะเป็นโฉมเดิมก็จะเห็นกันอยู่แล้ว แต่ก็พามาดูนะครับว่า อืมคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง เห็นไหมไฟนะครับ ตัวลูกแก้วนะครับ ก็เป็นบูอายนะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วครับ นะครับ ตัว Spider ซุ้มล้อนะครับ ก็ ลูกค้าเลือกแบบไม่มีหมุดนะ ล้อแม็กนะครับ อ่า เป็นแม็กมาเวลสีดำนะครับ ยาง Monster เอ ที สาม ครอบแก้ม ราวหลังคานะครับ กันสาดแท้ เบ้ารองมือเปิดแล้วก็นี่ครับ สติกเกอร์นะครับ สีขาวนะครับ ตัดกับรถสีน้ำเงินต้องบอกเลยว่าโดดเด่นมาก ครอบฝาถัง อ่ะเดี๋ยวก็ให้ดูมุมไกลก่อน สวยนะ แต่งสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับ แต่งแบบนี้เนาะ roll bar นะครับ ครอบไฟ ดูคันนี้นะครับ ก็ ครอบฝาท้ายนะครับ สวยงาม กันชนท้ายเหล็กนะครับ ก็เซ็นเซอร์นะครับ จากตัว XLT ก็มาใช้งานได้ปกติ ก็ step นี้จริงๆแล้วลูกค้าก็เห็นกันเยอะเนาะก็ ผมเห็นหลายเพจหลายคนก็ทำโปรนะครับ ออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ จะเป็นโปรการแต่งนะครับ เป็นแบบอย่างนี้นะครับ ก็ ห้าหมื่นเก้าพัน นี่ก็ต้องมีคนค้ำนะ ก็ลองดูนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สอบถามโปรโมชั่นนะ ตัวนี้นะครับ ตัวโฉมเดิม สามารถโทรมาพูดคุยกับก๊อฟได้นะครับ หรือตัว Next Gen นะครับก๊อฟก็รับจองนะครับ ทุกสีทุกรุ่นนะครับ แคมเปญดีๆแน่นอนนะครับ ยังไงนะครับ ซื้อ Ford นะครับ อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ คลิปนี้ก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ